กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ คนรักพระสมเด็จนะครับ อี พี สิบเจ็ด นะครับ อี พี นี้นะครับมีพระสมเด็จเก่าๆนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะเป็นสมเด็จเข้าใหม่ทุกองค์เลยนะครับ วันนี้ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับ องค์ละ แปดร้อย บาทนะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ วันนี้มาช้ามากเลยนะครับ วันนี้นะครับเพิ่งกลับจากบ้านแฟนมานะครับ แล้วก็ ส่งของไม่ทันนะครับ โอ้โห คนปิดพระเยอะมากเลยครับ ส่งของไม่ทันแพ็คไม่ทันนะครับพี่นะ ขอส่งของพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะครับ รวมถึงชุดพระสมเด็จชุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดพระเหรียญในช่วงเช้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมรวมยอดไว้ส่งตอนพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งเลขพัสดุให้เหมือนเดิมนะครับ องค์แรกนะครับ มารับชมเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยครับพี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็น พิมพ์วัดเกตชัยโยครับ องค์นี้นะ ได้มาใหม่นะครับ องค์นี้ครับเก่าๆเลยพี่นะครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ พี่ๆดูนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆเก่าๆเลยครับ องค์นี้นะครับ สวยงามเลยครับ องค์นี้นะครับ นี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับ พี่ดูนะครับ เหมือน มีรักน้ำเกี้ยงลงมาหน่อยๆนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ มีรักน้ำเกี้ยงหน่อยๆนะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ เม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับ เม็ดมวลสารเก่าๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ดูครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่ครับ เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ อกเนี่ยเหมือนลากฟันเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้มีเส้นผ้าทิพย์ด้วยนะครับ พี่นะ มีเส้นผ้าทิพย์ผ้าทิพย์ด้วยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ องค์นี้ ลงรักปิดทองมานะครับ เอ๊ะวันนี้ไฟไม่ค่อยแจ่มเลยนะพี่เดี๋ยวนะ นี่ครับมีเส้นผ้าทิพย์ด้วยนะครับองค์นี้ครับสวยๆเลยครับเบอร์สองนะครับองค์นี้ นะครับดูครับรักทองเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับนี่ นะครับด้านหลังนี่มีรอยหนอนด้นนะครับดูครับ นี่ครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับหนึกนุ่มนะครับดูครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับเส้นผ้าทิพย์คมๆเลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่สวยๆเลยนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับเกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับ เนื้อแตกลายงาสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อแตกลายงาสวยๆเก่าๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ องค์นี้ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปหัวใจแบบนี้ด้วยนะครับพี่นะอันนี้ เป็นรูปหัวใจมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยองค์นี้สวยนะครับ เบอร์สามนะครับ ต่อมาเบอร์สี่นะครับองค์นี้เบอร์สี่นะครับ นี่องค์นี้เบอร์สี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับเบอร์สี่นะครับ นี่ครับอกเหมือนอกคุดเลยนะครับพี่นะองค์นี้เนี่ยอกเหมือนอกคุดเลยนะครับ นี่เป็นองค์หมายเลขสี่นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยครับ นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่ๆนี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับ สวยๆเนื้อเก่านะครับพี่นะเบอร์ เบอร์สามเบอร์สี่นะครับ เนื้อจะ สวยนะครับ ต่อมาเบอร์ห้านะครับอันนี้เป็นสมเด็จฝังเม็ดพระธาตุนะครับ นี่นะครับอันนี้รอยหนอนด้นด้านข้างแยะแบบนี้เลยนะครับองค์นี้เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จฝังเม็ดพระธาตุนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สมเด็จฝังเม็ดพระธาตุนะครับองค์นี้ เนื้อสวยนะครับพี่ดูครับด้านข้างแยะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับมีรอยหนอนด้นรอยปูไต่ด้วยนะครับ นี่นะครับองค์นี้เป็นองค์หมายเลขห้านะครับสมเด็จฝั่งเม็ดพระธาตุนะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ องค์นี้เป็นขอบล่างฟันหนูนะครับนี่เป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับ เนื้อเก่านะครับพี่องค์นี้เนื้อเก่าเลยนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่เนื้อเก่าๆเลยครับพี่ นะครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับสมเด็จวันนี้เก่าๆทั้งนั้นนะครับเบอร์หกนะครับ ต่อมาเบอร์เจ็ดนะครับอันนี้เบอร์เจ็ดนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับอันนี้หนามากเลยครับพี่ นะองค์นี้หนานะครับ เนี่ยอันเนี้ยด้านข้างหนาเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มหนานะครับองค์นี้เนื้อเก่าเลยครับพี่ เนื้อเก่าแต่พระมีความหนานะครับพี่นะครับ พระหนาปึ๊กเลยครับพี่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยพิมพ์ใหญ่หนานะครับตรงนี้นะครับ เบอร์แปดนะครับต่อมาอันนี้ เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับนี่เบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเป็นรอยขูดแบบนี้นะครับเป็นรอยกระดานนะครับรอยไม้นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ซุ้มสวยนะครับองค์นี้นะครับซุ้มเต็มเลยนะครับ ลงรักปิดทองมานะครับสวยๆเลยครับองค์นี้ นะครับองค์นี้สวยๆเลยนะพี่ๆนะนี่ครับ ลงรักปิดทองเก่ามาเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับลายไม้แบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับองค์นี้เป็นองค์หมายเลขแปดนะครับพี่ ต่อมาหมายเลขเก้านะครับ นี่หมายเลขเก้านี้เป็นวัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ นี่ครับอันนี้เส้นขอบล่างเห็นเลยนะครับพี่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นเส้นขอบล่างไหมคือเขาเรียกว่า บางพี่ๆบางท่านเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เนี่ย เห็นไหม จะมีเส้นขึ้นซ้อนเหมือนอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมพี่เนี่ย เนี่ยที่ซุ้มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมองตาเปล่านะจะเห็นเลยเห็นไหม เนี่ยเขาเหมือน เนี่ย พี่ๆหลายท่านก็ดูตรงนี้นะถ้าเกิดแบบ เป็นวัดเกตที่เข้าพิมพ์นะครับผมมองว่ามันไม่เกี่ยวนะ แต่มันก็อาจจะมีส่วนนะครับ มีส่วนแต่ก็ไม่ถึงกับต้องมีทุกองค์นะครับบางองค์มันก็ไม่ติดมันก็เป็นได้นะพี่นะ นี่อันนี้คือเส้นที่เขาบอกว่าต้องมีนะครับนี่ คือเส้นบังคับพิมพ์นะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้สวยๆนะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นเลยครับพี่ วัดเกตชัยโยเจ็ดชั้นครับ นี่เนื้อจัดมากครับพี่องค์นี้ เนื้อจัดจ้านมากนะครับพี่องค์นี้นะครับนี่พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ องค์ที่เก้านะครับต่อมาองค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับดูครับเนื้อสวยๆเลยครับ นี่ครับองค์ที่สิบเนื้อสวยดีนะครับพี่นะมีแร่รัตนชาติด้วยนะครับ นี่ครับดูครับ นี่สวยๆเลยนะครับ นี่ครับดูเม็ดดำเม็ดแดงขึ้นเลยนะครับนี่เห็นไหมครับมวลสารนะครับ นี่นะครับดูครับนี่เป็นองค์ที่สิบนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์สวยเลยครับพี่ดูนะนี่ครับ โอ้องค์นี้สวยนะพี่นี่แล้วด้านหลังเป็นรอยกระดานบางๆแบบนี้เลยครับ นี่โอ้โหองค์นี้สวยจัดเลยวะพี่นี่ฐานคมขึ้นฐานล่างร่องเลยนะครับเป็นร่องเลยครับฐานล่างเลยครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ ดูครับเนื้อฟูๆนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับ เก่าๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้เนื้อเหมือนเนื้อกล้วยนะครับ นี่เหมือนเนื้ออ่อนๆเหมือนสีไข่อ่อนๆนะครับ นี่ครับเหมือนเนื้อกล้วยเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อเก่าแตกลายงามมีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับดูครับ นี่มวลสารเม็ดซุ้มกอนะครับ นี่ครับ นี่นะครับสวยๆเลยพี่ นะครับองค์นี้นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะนี่ครับ สวยมากเลยครับพี่องค์นี้นะครับหมายเลขสิบสองนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสามเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ องค์นี้นะครับดูการตัดแบบโบราณนะครับดูครับนี่ ด้านบนเนี่ยจะกว้างกว่าด้านล่างเลยพี่เห็นไหมคือ คือเป็นการตัดที่แบบ ปกตินะแบบธรรมชาติอะพี่นะครับ เห็นไหมพี่ลองสังเกตดูนะนี่ ด้านล่างนี่จะเล็กด้านบนจะกว้างนะครับ ด้านนี้จะเอียงด้านนี้จะตรงนะครับ เนี่ยเห็นไหม เป็นพระเก่าโบราณนะพี่นะ นี่ครับดูครับอันนี้เป็นฐานแซมนะครับฐานแซม นี่ครับคราบลักคราบลาคราบเก่าๆแบบนี้เลยครับ ครับเป็นพวกคราบปวกคราบอะไรเงี้ยนะพี่นะนี่ นี่เป็นเนื้อนะครับเนื้อมวลสารนะพี่เห็นไหม นี่สวยๆเลยพี่ นี่สวยๆเลยครับ ฐานแซมนะครับเบอร์ที่ สิบสามนะครับต่อมาเบอร์ที่สิบสี่นะครับ สิบสี่เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เหมือนคล้ายๆจะ เกศบัวตูมนะครับคล้ายๆนะครับ นี่ครับหมายเลขสิบสี่นะครับสวยๆเนื้อเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับสวยๆเนื้อเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ ซุ้มใหญ่ซุ้มหนาเต็มเลยนะครับองค์นี้นะครับดูครับ เนื้อสวยมากเลยพี่นะ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยครับพี่นะ พิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับองค์นี้นะสวยๆเลยพี่ นี่ครับองค์ที่สิบสี่นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบห้านะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับองค์ที่สิบห้านะครับ นี่ปิดทองมาเลยนะครับลงทองปิดทองเก่ามานะครับ ซุ้มหนาๆซุ้มใหญ่ๆนะครับ นี่ครับซุ้มหนาๆซุ้มใหญ่ๆแบบนี้เลยครับลงรักปิดทองเก่ามาเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆนะครับ นี่นะครับ ที่สิบห้านะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่สวยมากเลยนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ นี่ครับ นี่องค์ที่สิบหกนะครับเป็นวัดเกตนะครับองค์นี้ดูนะครับ นี่ครับ องค์นี้ไม่มีเส้นนะครับ นี่ครับเหมือนจะมีนะครับพี่นะเหมือนจะมีบางๆนะครับ เห็นเหมือนเป็นแนวๆนะครับ นี่เนื้อจัดจ้านเลยครับองค์นี้ครับ สวยงามครับพี่ดูครับองค์นี้เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่นะ อันนี้เป็นเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับองค์ที่สิบหกนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับดูครับรักเก่าๆเลยนะครับ โอ้โหองค์นี้เนื้อสวยมากเลยครับ นี่นะครับ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยครับ เนี่ยเนื้อสวยนะครับ องค์นี้เนื้อสวยเลยนะครับ นี่มีมวลสารดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่เนื้อสวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบแปดนะครับ นี่สิบแปดนะครับ หลังกระดานนะครับ พี่องค์นี้พิมพ์สวยเลยครับ นี่ครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ หนาเลยนะครับ ซุ้มหนาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ เนื้อสวยมากแล้วพิมพ์เขาเนี่ยสวยเลยครับพี่ดูดิ ดูพิมพ์เขาดิพิมพ์เขาสวยมากนะครับ องค์นี้นะครับ เนี่ยพี่ดูดิ สีเหมือนงาช้างอ่อนๆนะครับ ดูครับ พิมพ์คมสวยลึกเลยนะครับ ดูครับ นี่ เนี่ยโอ้โหองค์นี้สวยนะครับ นี่องค์นี้สวยนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเก้านะครับ องค์นี้คาบปวกขึ้นเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มีเส้นผ้าทิพย์ขึ้นด้วยนะครับ องค์นี้เป็นคราบปวกขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห เก่าจัดครับพี่องค์นี้ครับ ปวกขึ้นเลยครับ นี่เป็นธรรมชาตินะครับพี่นะ นี่ครับ ถ้าเกิดไม่เป็นธรรมชาติเนี่ย แมลงพวกปวกพวกอะไรเนี่ยไม่ขึ้นแน่นอนพี่นะ แต่เป็นพวกเคมีเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ อันนี้คือแบบว่าเนื้อธรรมชาติเลยครับ มีคราบปวกขึ้นเลยครับ มีเส้นพัดทิพย์ด้วยนะครับ คล้ายๆพิมพ์เจดีนะ พี่ลองสังเกตนะเนี่ย นะ เห็นไหม คือเป็นทรงเจดีเลยไหมพี่นะ ดูสัดส่วนเนี่ยเห็นไหม สัดส่วนเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเจดีเลยไหมพี่ อ่ะ พี่ลองมองดิ ลองนึกภาพถึงเป็นเจดีดิพี่ นะครับเนี่ย เหมือนนะพี่เนาะ นี่ปวกขึ้นเลยพี่องค์นี้นะครับ เบอร์สิบเก้านะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบนะครับ องค์นี้ องค์นี้ก็เนื้อจัดนะครับ นี่เบอร์ยี่สิบนี่ก็เนื้อจัดอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆนะครับ ดูเนื้อครับ เนื้อสวยจัดจ้านเลยนะครับพี่ๆนี่ครับ เนื้อสวยจัดจ้านเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูเนื้อครับพี่เนื้อสวยมากเลยนะครับ เบอร์ยี่สิบนะครับอ่ะวันนี้นะพี่ๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีพระมาแบ่งปันนะครับ เป็นพระสมเด็จบ้านๆเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ นี่สื่อสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆคนรักพระสมเด็จทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ